รายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์กับทนายรัชชานนนมหาลาชครับผมเมื่อนี้เขาอยู่ที่บ้านโนนสว่างครับผมตำบลอ่างศิลาอำเภอพิบูร์มังสา,ารจังหวัดบนราชธานีนะครับผมเข้ามาชีหมายครับเห็นที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ของธนาราชนนท์ในเนื้อที่3น0 6ตารางวาครับเป็นพื้นที่ปีแตงนี้ครับมุ่งหน้าไปยังอ่สังหาริมทรัพย์ทำเลทองอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนครับผมอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนอ่าจะเริ่นมนหุมเรื่องครับเนี่เป็นลานค้าลานขายนะครับผมลานค้าลานขายไก่ลรงเรียนบ้านนุ่นสว่างนะครับผมไก่วัดนุ่นสว่างครับเลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้ายครับอ่า แปลงมีอยู่ใจกลางครับหมู่บ้านชุมชนทองทิ้นนะครับใกล้ทำเลทองเลยครับทำเลทองเลยอยู่ใกล้โรงเรียนครับทำเลทำเลขา,ขายทำเลสงัง่อยูอาศัยที่ดินแปลงนี้สวยงามครับใหญ่โตนะฮะโองอลังการงานสางเลยล่ะครับเหมาะนะครับสาหรับนะครับผููทีกาลังมองหาที่อยียูอาศัย เดี๋ยวใส่เข้ามาครับประมาณประมาณ1 0 0เมตรครับผมแล้วก็เลี้ยวขวาอยู่นาวัดบ้านโน้นสว่างครับจะเห็นป้ายครับผมนี่ละครับไปขายที่ดินครับเนี่ยครับผมไปประมาณ3 0 0เมตรครับอ่า300เมตรเท่ากับจะพบอสังหาริมทรั์ของทนายรัชชานนท์มหาราชครับอ่ามีร้านค้าร้านขายครับสะดวกสบาย พี่ทำเล่ท่องที่ทำเล่ดีครับผมกะจะเห็นป้ายนะครับในการมุ่งไปยังอาสงหาริมมารัพย์ของทนายรัชชานนทนมหาราชครับเอามาฝากพี่น้อนอกมาฉีเป่ามาแนะนํำครับ